สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเมียนมาและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเมียนมาไป 4-0 ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเมียนมาและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเมียนมาไป 4-0 ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเมียนมากันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า หวังว่าเมียนมาจะนำแมตช์นี้ไปเป็นบทเรียนนะ สักวันคุณจะต้องพิสูจน์ว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะเอาชนะทีมที่ทำให้คุณต้องร้องไห้ได้ จงอย่ายอมแพ้และแสดงให้เห็นว่า ทีมของคุณคือหนึ่งในทีมที่ท้าทายที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในย่านอาเซียน มุมมองท่านต่อมาครับ นี่คือทีมฟุตบอลของเมียนมาเหนือ ลูกชายของมินอองไลน์ <laughs> คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า การแพ้ให้กับทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน ถือว่าไม่น่าอับอาย พวกเราได้เห็นถึงพัฒนาการอย่างมากมายจากทีมเมียนมาในช่วงเวลาที่ผ่านมา จงพยายามให้หนักขึ้นอีกนะ บางสิ่งที่ทำให้ชาวพม่าภาคภูมิใจอาจจะเกิดขึ้นได้ สู้ๆนะทีมเมียนมา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นี่คือทีมชาติเมียนมาเหนือ ชาวเมียนมาท่านต่อมามีมุมมองว่า ยังไงก็ขอขอบคุณนักเตะเมียนมาทุกคนที่ทำอย่างเต็มที่แล้ว รวมไปถึงจังหวะระทึกใจจากทันเปียงและวินเนียงตุนแนวเล็บ เกือบจะหนีนักเตะไทยได้แล้ว แต่ผมก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับการตัดสินให้จุดโทษอย่างง่ายดายของผู้ตัดสิน แต่ผมก็ไม่คิดว่ากองหลังจะทำถูกต้องหรอกนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอบคุณนักเตะเมียนมาทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน ถึงแม้ว่าคุณจะแพ้100ลูกก็ไม่เป็นไร ฉันรักพวกคุณทุกคน พวกคุณคือคนพิเศษสำหรับฉัน ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ขอบคุณมากนะไทยแลนด์ มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าคุณไม่มีความสุขกับชัยชนะของทีม ทีมเมียนมาของพวกเราไม่ว่าจะเศร้าหรือมีความสุขกับความพ่ายแพ้ ทั้งประเทศของพวกเรามีอะไรที่ต้องกังวลมากกว่านั้น ชาวเมียนมาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ติมอร์เลสเต แพ้ไปแค่2ลูกเองเหรอเนี่ย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่เห็นมีใครแปลกใจเลย ทุกคนต่างก็รู้ผลการแข่งขันกันดีอยู่แล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมเมียนมาพ่ายแพ้เนื่องจากขาดการสนับสนุนและสถานการณ์ทางการเมือง คอมเมนต์ท่านมาครับ ธีรศิลป์และชนาทิพย์อยู่ในอีกระดับหนึ่งแล้ว ชาวเมียนมาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ฟอร์มการเล่นของทีมไทยในปีนี้ไม่ได้ยอดเยี่ยมเท่าไหร่นัก แฟนชาวไทยคงจะต้องร้องไห้เมื่อพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอบคุณมากๆเลย พวกเราไม่สนับสนุนทีมฟุตบอลทหารเมียนมาจากเมียนมา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เมียนมามักจะทำผิดพลาดทุกครั้งเมื่อพบกับทีมไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันภูมิใจในทีมเมียนมาสำหรับฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดภายใต้ปัญหาและความกดดันมากมาย ชาวเมียนมาท่านต่อมามีมุมมองว่า พวกเราไม่สนับสนุนรัฐบาลทหารฆาตกร พวกเราต้องการประชาธิปไตย ไม่ได้ต้องการถ้วย AFF Suzuki Cup ในตอนนี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ โลโก้ของทีมเมียนมาเหมือนกับหมาเลย <laughs> และความคิดเห็นของชาวเมียนมาท่านสุดท้ายกล่าวว่า พวกเรารู้สึกมีความสุขมาก เพราะว่าทีมที่รัฐบาลทหารสนับสนุนนั้นแพ้ นักเตะที่เก่งจริงๆของเมียนมาอย่างอองทูและ DMC ต่อต้านรัฐบาลทหาร ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเมียนมาไป 4-0 ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมไทยเล่นดีมาก สมควรได้รับชัยชนะแล้ว และพวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงคลาสของพวกเขาจากเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ยินดีกับชัยชนะของทีมไทยด้วยนะ จงรอพวกเราในนัดชิงชนะเลิศนะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ประเทศไทยแข็งแกร่งมากในตอนนี้ พวกเขาสามารถควบคุมเกมเอาไว้ได้ทั้งหมดสำหรับเกมในวันนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ไทยจะไปให้กับฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า สำหรับผมแล้ว คิดว่าไทยและสิงคโปร์จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวลาวครับ ทีมไทยยังคงมีฟอร์มการเล่นที่ดีเช่นเคย เป็นเกมที่น่าชม ขอแสดงความนับถือในสปิริตการเล่นของเมียนมา ขอแสดงความนับถือจากลาว คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ แล้วพบกันในนัดชิงชนะเลิศจากเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ทีมไทยเล่นดีมากเลย พวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในรายการนี้ ปรบมือให้เลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ผมคิดว่าในย่านอาเซียน ทีมไทยยังคงเป็นทีมที่อันตรายมากเสมอ เป็นความท้าทายอย่างใหญ่หลวงสำหรับเวียดนามในการป้องกันบัลลังก์แชมป์ วันนี้ทีมไทยทำผลงานได้ดี มีระดับ พรุ่งนี้เวียดนามจะพบกับมาเลเซียอีกครั้ง หวังว่าพวกเขาจะเล่นได้อย่างมีระดับ เพื่อเป็นการยืนยันตำแหน่งของพวกเขา บางทีคู่ชิงชนะเลิศ อาจจะเป็น2ทีมที่มีคลาสที่สุดอย่างไทยและเวียดนาม ยินดีกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมไทยด้วยนะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวกัมพูชาครับ ทีมไทยคู่ควรกับการเป็นแชมป์ไม่ใช่เวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมไทยคือผู้ท้าทายบัลลังก์อย่างแท้จริง เฝ้ารอชมนัดชิงชนะเลิศระหว่างไทยกับเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ครับ คู่ระหว่างฟิลิปปินส์กับไทย ตอนนี้ถือว่าเป็นเกมที่เป็นกุญแจสำคัญ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวสั้นๆว่า ทีมไทยโคตรแข็งแกร่งเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวคล้ายๆกันว่า โอ้พระเจ้า ทีมไทยโคตรทรงพลังเลย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ทีมไทยจะได้เป็นแชมป์ด้วยรักจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ไม่ว่าจะยังไง มาเลเซียก็จะยังคงเอาชนะไทยได้ มาเลเซีย 2-1 ไทย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ทีมไทยเล่นดีมาก ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพัฒนาไปมากจากตอนที่แข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก และโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในรายการนี้ พวกเขาฝึกฝนอย่างหนักกับการจ่ายบอล แม้แต่ผู้รักษาประตูยังสามารถจ่ายบอลระยะไกลได้อย่างแม่นยำ พวกเขาคือหนึ่งในทีมเต็งแชมป์ของรายการนี้ ปรบมือให้เลย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า จากการที่ได้ดูการแข่งขันในแมตช์นี้แล้ว ผมรู้สึกเศร้ามากเกี่ยวกับทีมเวียดนาม นักเตะของพวกเราไม่รู้จักวิธีการยิงประตู และผมขอทายว่าแชมป์ในปีนี้คือทีมไทย พวกคุณมีคลาสจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ รูปเกมของไทยมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าทุกทีมในรายการ AFF Suzuki Cup ตัวเต็งในนัดชิงชนะเลิศคือประเทศไทย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า แฟนกัมพูชา พวกเราคือเจ้าแห่งกาแล็กซี่ blah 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 พวกเราคือเรอัลมาดริดแห่งอาเซียน blah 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 กัมพูชา 10-0 เวียดนาม กัมพูชา 8-0 ไทย กัมพูชา 5-0 มาเลเซีย blah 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 แฟนชาวไทย ราชาตัวจริงกำลังจะกลับมาแล้ว แฟนอินโดนีเซีย ด้วยทีมชุดนี้ พวกเราจะครองอาเซียน แฟนมาเลเซีย เสือคือจักรพรรดิ แฟนเวียดนาม ซุบซิบ หัวเราะ คอมเมนต์เป็นภาษาเวียดนามที่พวกเขาเข้าใจกันเอง สนุกไปกับการสแปมภาษาเวียดนาม blah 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 แฟนสิงคโปร์ พวกเราไม่ใช้ Facebook คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียครับ มีความคาดหวังเอาไว้สูง ว่าทีมไทยจะได้เป็นแชมป์รายการนี้ เนื่องจากมี 3 นักเตะที่ดีที่สุดอย่างชนาธิปสงกระสินจากคอนซาโดเลซัปโปโรธีราทรบุญมาทัน จากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส และธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร จากเลสเตอร์ซิตี้ชื่นชอบดูการเล่นของพวกเขาจากมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า วิธีการทำประตูของนักเตะไทยมัน high class มาก ยินดีด้วยนะ และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ นัดชิงชนะเลิศจะยังคงเป็นเวียดนามพบกับสิงคโปร์ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติและเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเมียนมาและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเมียนมาไป 4-0 ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ